เดี๋ยวจะพาไปเดินบนเขานะคะ ไปดูว่าวิวบนเขาจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินขึ้นบนเขานะคะ ไปดูกันว่าวิวบนเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเคนี่นะคะ ออกไปตรงนี้นะคะ ไปไปเดินไปเดินดูวิวข้างในกันเลยค่ะ What that's noise? The noise of what? The animal? ตัวอะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะมองไม่เห็นนะ <laughs> Didn't see any animal. Just the noise of their walk. นี่นะคะเที่ยวที่เดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เห็นแม่ย่านะคะ แม่ย่าไม่ออกสื่อนะคะแล้วต้นไม้ก็จะสวยแบบนี้ Not see you. No video of you, just only me this way. <laughs> เขาไม่ออกสื่อนะ ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะคะ คือ คุณแม่ย่านี่เดินแบบตัวปลิวเลยนะคะ ส่วนตัวอีชันนี่คลานนะคะ ยังกระเต่ากับกระต่ายนะคะ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ
We have one mile to halfway.
One mile to halfway.
We can do it.
Yeah. อีกไมล์กว่านะคะ ถึงจะครึ่งทาง ตอนนี้เพิ่งจะได้ไมล์กว่านะคะ ทั้งหมดจะเดินสิบ five mile ยะอย่าทั้งหมดจะเดินห้าไมล์นะคะ เพิ่งจะได้ไมล์กว่านะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ นี่ก็คือเดินขึ้นเขา แบบนี้นะคะ เที่ยวตรงร่องๆตรงนู้นนะคะ ที่เขาเดินเดินกันนี่ค่ะบรรยากาศ แต่เมื่อก่อนเดินขึ้นไปถึงสุดเลยนะคะ คือนั่นคือเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คืออาวุโสแล้วนะคะ คุณย่านะคะ คุณแม่นะคะ Just have our patient to just walk ขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ อุ้ย นั่นนะคะ
I don't know if I can do
ประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็หยุดพักก่อน หอบแหกๆแล้วนะคะ ทั้งแม่ย่าลูกสะใภ้นะคะ ไปข้างบนนู่นเลยนะคะ พอขึ้นไปถึงข้างบน แล้วก็ ก็เป็นเดินลงแล้วนะคะ ก็จะไม่ยากนะคะฮู้นี่คือเพิ่มพลังในการเดินนะคะ คุณย่า คุณย่าเฮี้ยวมา นี่นะคะ สองไม้นะคะ แล้วก็คุณย่านะคะ แปดสิบกว่านะคะ เดินแบบคล่องเลยค่ะ
And then you have to look back at those mountains.
ดาซ้าย เห็นไหมคะเอาพระอาทิตย์กัน ที่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะเที่ยวที่เดินมา ไปต่อค่ะ There is cabana นะคะ ตรงที่นู่นนะคะ อันนี้คือน่าจะสองไมล์กว่า Can we walk? And I come get my phone later.
Yeah, yeah. Oh, are you going to leave it there?
I come get it later until we walk to there.
Oh, okay. All right.
It's just like we walk, you know. <laughs> Nobody, hope and nobody took it and run away. I can't follow them.
I know. Yeah, that's what I worried about.
No, yeah. Finally, we get here. Yeah.
Yeah.
You don't want to let here?
All right.
You want to let here or you just
Morning. Morning. We meaning I. I mean, now it's downhill for a little while, then there's a couple uphills, but.
ตรงนู้นนะคะที่เราจะเดินไปหรือเดินไปแล้วก็ลงไปหารถนะคะ เป็นกันแบบนี้นะคะที่เดิน นั่นก็จะเป็นทาวนะคะ ตรงนู้นจะเป็นทาวแถวที่จอดรถนะคะ ครึ่งทางแล้วนะคะ <laughs> ใกล้จะถึงบ้านแล้วนั่นคุณแม่นะคะ เมื่อกี้ลืมกด นั่นนะคะคาบาน่าที่ถ่ายรูปเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่พี่มอจักรยานนู่นค่ะ แล้วก็เดินมานะคะ เป็น trail ที่แบบเดินขึ้นเขาที่แบบ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เราเดินนู่นนะคะมาจนถึง station ตรงนู้นเลยนะคะ แบบชันมากเลยนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากเมื่อก่อนแต่ว่าโอเค คุณแม่นะคะ เดินตัวปลิวนะคะ ไอชันนี่แบบตามหลังนะคะมัวแต่ถ่ายวิดีโอนะคะสามไมล์แล้วนะคะ อันนี้คือไมล์ที่สามนะคะ ได้แล้วอีกสองไมล์ก็ถึงรถแล้วค่ะอู้เราทำได้นะคะ แต่ยังไม่ถึงรถนะคะ เหลืออีกสองไมล์นะคะ trail ที่ walk นะคะ trail ที่เดินนะก็จะเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะอากาศกำลังดี เดินออกกำลังที่นี่นะคะ อยู่บนเขาแบบนี้ก็ต้องใส่แมสนะคะ ใส่แมสเดิน แต่เวลาไม่มีคนก็เราก็แอบถอดออกนะคะ <laughs> เพราะมันหายใจสะดวกกว่ากันเยอะเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ คุณสาเคยบอกว่าคนเขาเอาไปเขาเอาไปถักทำเป็นพวกกระเป๋าหรือถักทออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ Do you know what is a, a bush name?
Um, it's a yucca. I, I believe that's a type of yucca. It's called, I think that's the one called the century plant.
Yucca.
It will get this long candle like uh, with a white flower on it bloom eventually.
Uh-huh. Mm-hmm.
And uh, and then it and then it dies. It's called the century plant because I guess it's like every hundred years it,
They
it blooms.
bloom again. อืม แต่มีหนามนะคะ น่ากลัว หนามแบบโอ้แข็งมากเลยน่ากลัวน่ากลัว ไม่น่าไปล้มใส่นะคะ แต่ก็ดูสวยนะคะ อยู่กับหินแบบนี้ อืม นั่นนะคะ ดอกของต้นอันนี้นะคะ ที่ว่าเอาไปทำเป็นตะกร้าหรืออะไรนะคะ มันแห้งแล้ว ยายบอกว่าตอนที่มันแบบมันบลูมใหม่ ๆ มันจะสวยนะคะ แต่ก็คือแห้งแล้วแหละ แห้งแล้ว
Another half mile.
Yes เหลืออีกครึ่งไมล์นะคะ เดี๋ยวก็ถึงละ อันนี้ต่ำละ ลงมาจะถึงข้างล่างแล้วนะคะ อีกครึ่งไมล์ก็ถึงนะคะ เป็นทางน้ำลง เหมือนต้นกระถินเลยนะ กินไม่ได้ น่าจะกินได้นะ <laughs> แต่กินไม่ได้นะคะ ใกล้ถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ที่จอดรถก็คืออยู่ตรงนู้นนะคะ เราเดินประมาณห้าไมล์นะคะ ก็ห้าไมล์นั่นแหละค่ะ ทั้งหมด เดินลงเขาแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีน่าเดิน เมื่อก่อนมาเดินบ่อยๆนะคะ ตอนอยู่ที่นี่นะคะ มาเช้าๆจะดีกว่า เพราะว่าอากาศจะไม่ได้ไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงสปริง ก็ใกล้จะหมดละ เดี๋ยวก็ร้อนแล้วนะคะ ที่นี่ ต้องออกมาเดินแต่เช้าหกโมงอะไรเงี้ย จะดี จะได้ไม่ร้อนนะคะ เดินลงแบบนี้เลย lizard นะคะ เดิน lizard อ่า
Look at that little guy.
เยอะ เยอะ <laughs> นี่นะคะ ใกล้จะถึงรถละ และนี่ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือตรงที่เรามาตอนแรกแล้วเราเดินขึ้นทางนี้นะคะ แล้วก็อ้อมมาแล้วก็มาลงมาตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นรถนะคะ แล้วเราก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ five mile นะคะ five mile
We did it.
Bye yeah
We did it.
we did it five mile นะคะ ก็น่าจะประมาณเจ็ดกิโล
Yeah.
like seven kilo เอ่อ meter บายค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ We did it. <laughs>